สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ้าว พบกันตอน เย็นๆนะของวันที่ วันที่เจ็ดละมั้งวันนี้นะ อ่ะวันที่เจ็ดนะครับผม วันที่เจ็ด วันนี้ก็วัน อะไร พฤหัส ที่เจ็ด อ่ะมาเจอกันก็ไม่มีอะไรแหละครับนำคลิปมาฝาก คลิปนี้มาจากคลิปที่มีชื่อว่าเลขฐานสิบเอ็ด อ้าวในโลกของเราใช้เลขฐานสิบนะ ในเลขสูตรการคำนวณใช้เลขฐานสิบเอ็ดนะ เอาตัวหลักหน่วยมาขยายออกเป็น กี่ตัวครับ ขยายออกไปเป็น สิบเอ็ดตัวนะ แยก บนแยกล่างให้อย่างดีวิ่งบนวิ่งล่างอยู่ตรงไหนอ่ะตามชมครับไม่พูดมาก ให้ เอฟ ซี จับตาดูนะ อ่าเดี๋ยวจะเขียนให้ชมนะครับผมอ่ะตามชมเลยครับ อ่าวันนี้ลมมารยาทดีสงบดีจังนะ ทุกวันพัดดีดีวันนี้ไม่พัดนะแสดงว่ามารยาทดีนะ อ่าเรามาจะเอาเพจเข้าสู่หน้าจอก่อนนะ อ้าวคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นช่องปู่เยี่ยมพารวยนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองครับผม อ่ายังคงถามข่าวข่าวกันอยู่นะ ได้ยินข่าวว่า มีอบตถูกไม่ใช่อสมถูกสองห้าสามหกศูนย์สามไป สามสิบล้านแน่เห็นไหม มีโอกาสถูกนะเลขล่างเจ็ดเก้านะครับผม มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะเรามาดูว่า เลขลับฐานสิบเอ็ดเป็นยังไงนะ เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้าสี่สามนะเอาหลักหน่วยลงมานะห้าตัวเดียวนะ ห้าเดินไปข้างหน้าห้าตัวนะ เดินไปอีกห้าตัวห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ตีที่ศูนย์แล้วครับผม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ห้าหกเจ็ดอ่าตำแหน่งหกเจ็ดเป็นเลขล่างนะหกกับเจ็ดจะมาล่าง เก้ากับศูนย์มาบนมาล่างได้นะเห็นไหมเห็นไหมเก้ากับศูนย์มาบนมาล่างได้ บนล่าง อ่าถอยหลังนะสามสี่ สองศูนย์หนึ่งนะถอยหลังจากห้า ก็ได้สามสี่สองศูนย์หนึ่งสามสี่ก็มาบนนะเห็นไหม ศูนย์หนึ่งก็มาบนได้นะชนกันแปดเก้าศูนย์กับศูนย์หนึ่งเห็นไหม ชนกันที่ศูนย์เม็ดเดียวนะศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เอางวดนี้นะ ถ้าตามตัวเลขมานะสี่ห้าจะมาล่างนะ สี่ห้ามาล่างได้ หกเจ็ดแปด มาบนล่างได้นะถ้าเลขไม่ออกสี่เจ็ดสี่แปดก็สี่หกแน่ๆเลขล่างนะ เห็นไหมเห็นไหมอ่าเราจะจับตรงนี้แหละ เราสามารถเขียนสามเดินหน้าไปสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะสามสองหนึ่งศูนย์เก้าแปดนะเขียนกลับ เรามาดูว่า จะจับเข้าคู่กัน เป็นยังไงนะพอจะได้ไหมนะ อ่าในชุดนี้นะ เดินหน้านะจะ เป็นชุดล่างได้ นะครับผมอ่าจะจับเข้าชุดกันลองดูนะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มูลเหตุเลยเลขมาเจ็ดเก้าล่างนะอันนี้เขียนเอาง่ายๆนะ จับได้ห้าเก้าเจ็ดเก้า หกศูนย์หกแปด ติดล่างหนึ่งตัวแน่นอนนะ เข้าที่เจ็ดเก้านะครับผม ล่าง อ่าสำหรับตัวบนเราจะถอยมาทางนี้นะ ห้าอ่าเรามาตั้งห้าอีกทีนะ เอาห่างๆกันหน่อยเดี๋ยวจะไม่ปนกันนะ ห้าสี่สาม สองหนึ่งศูนย์ อ่าชุด เลขทั้งหกตัวนี้จับมาเรียงสมัยเป็น ห้าสี่สามเอาศูนย์หนึ่งสองก่อน ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่นะจับมาเรียงจากตรงนี้นะ เราจะได้ตัวเลขนะจับ บนนะ ทางนี้จะมาติดบนแล้วนะ จับศูนย์ก่อนนะศูนย์หนึ่งสองจะต้องมานะ ศูนย์สามครับผมตัวแรก หนึ่งสี่นะศูนย์สามสามศูนย์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองห้าห้าสองเราจับ เป็นระบบสามหกเก้านะ ผลออกที่ศูนย์สามบนนะ จับล่าง ห้าเก้าเจ็ดเก้า หกศูนย์หกแปดนะเข้าที่เจ็ดเก้า อ่าสำหรับงวด ต่อไปนะเราจะจับกันลองดู เดี๋ยวใช้สีเข้มๆเขียนกันแล้วกันนะ อ่าเรามาดูล่างก่อนนะ สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด อ่าชุดนี้จะไปล่างนะ ล่างวิ่งที่ สี่กับห้ามาตัวนะ สี่กับห้ามาล่างแม่นๆนะ อ่าฝั่งนี้ สามเหมือนกันนะเราจะจับที่สาม สองหนึ่ง ศูนย์เก้าแปดนาน ชุดบนนะอ่าจับ เราจับล่างก่อนนะครับผม จับมาเรียงกันใช่ไหม สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด อ่าชุดนี้เป็นชุดล่างนะ จับได้ที่ สี่แปด สี่หก จับยาวลงมาเลยนะสี่แปดสี่หก สามเจ็ดกับห้าเจ็ดนะ อ่าชุดบนนะครับผม แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม อ่าตัว วิ่งบนนะมี แปดเก้าศูนย์นะครับบน จะมาตัวไหนนะ อ่าจับบนนะ แปดหนึ่งครับผม เก้าสอง ศูนย์สาม ชุดบนนะ ชุดบนหกตัว ชุดล่างสี่ตัวนะ อชอบตัวไหนชอบตัวไหน ชุดล่างนะชอบที่สี่แปดสี่หก ห้าเจ็ดนะประมาณนี้นะ ชอบเม็ดเดียวถ้าชอบเม็ดเดียวก็ชอบที่สี่หกแล้วครับผม สี่หกกับห้าเจ็ดนะ ตัวบนพระเอกของเรานะแปดหนึ่งหนึ่งแปด ตรงนี้นะชอบ เดี๋ยวถ้าเราขยับหน่อยนะ เก้าหนึ่งก็อย่าทิ้งนะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอย่าทิ้งนะแปดหนึ่งหนึ่งแปด ประมาณนี้นะ ชุดสามตัวก็ แปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ประมาณนี้นะ ตัวนี้กันกันไว้อ้าวหมดเวลาพอดีครับผม เลขฐานสิบเอ็ดนะก็มีประมาณเท่านี้นะฮะ เอาตรงไหนก็แคปให้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ เราจับให้ทั้งบนทั้งล่างนะ ล่างก็สี่ห้ามาตัว บนก็แปดเก้ามาตัวนะ อันนี้ชุดวิ่งชุดลูดนะ อ่ะหมดเวลาพอดีครับผมผมลาจากเท่านี้ ไปแล้วไปแล้วไป